สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาพวกคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อ fiction ต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วน และลึกซึ้งแบบเจาะลึก
และในวันนี้ผมจะพาคุณไปดูเรื่องราวของไดโนเสาร์ที่ไม่ยอมสูญพันธุ์ง่ายๆ กับแฟรนไชส์ที่เริ่มต้นจากนิยายไซไฟ แต่กลายเป็นจักรวาลพันล้านระดับโลกอย่าง Jurassic Park และ Jurassic World จุดเริ่มต้นจากนิยายไซไฟที่กลายเป็นปรากฏการณ์ ทั้งหมดเริ่มต้นจากไอเดียของ Michael Crichton นักเขียนนิยายไซไฟชื่อดัง ที่ถามคำถามน่าสนใจมากว่า ถ้าวันหนึ่งวิทยาศาสตร์สามารถชุบชีวิตไดโนเสาร์ได้จริง ๆ ล่ะ คำถามนี้ไม่ได้จบแค่บนหน้ากระดาษครับ เพราะก่อนหนังสือจะวางแผงด้วยซ้ำ Universal Picture กับ Amblin Entertainment ของ Steven Spielberg ก็รีบคว้าลิขสิทธิ์ไปสร้างหนังแล้ว เขาบอกว่าเหมือนได้รับแรงบันดาลใจจากทั้ง King Kong และ Godzilla เลย แล้วผลลัพธ์คืออะไร ปี 1993 เราได้ดู Jurassic Park ภาคแรก ภาพยนตร์ที่ไม่ใช่แค่ปฏิวัติวงการ CGI แต่ยังปลุกให้ทั้งโลกกลับมาหลงรักสิ่งมีชีวิตเมื่อ 65 ล้านปีก่อนอีกครั้ง ภาคนี้เล่าเรื่องราวของจอห์นแฮมมอนด์รับบทโดยริชาร์ดแอตเทนเบโรเป็นเจ้าของสวนสนุกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Jurassic Park ตั้งอยู่บนเกาะลับๆ ที่ชื่อว่าไอซ์ลานูบลา หลังจากเกิดเหตุแรปเตอร์กัดคน ฮัมมอนด์ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน เขาจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญ 3 คนมาดูสวนสนุกนี้ด้วยตัวเอง ได้แก่ ดรอลันแกรนต์นักบรรพชีววิทยา รับบทโดยแซมนิว ดรเอลลี่แซตเลอร์ นักพฤกษ์โบราณ รับบทโดยลอร่าเดิน และดรเอียนมัลคอม นักทฤษฎีความโกลาหล รับบทโดยเจฟโกบลุม แต่ทั้ง 3 คนก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าสวนสนุกนี้ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ แต่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ที่มีชีวิต สร้างขึ้นจาก DNA ที่สกัดจากฟอสซิล ผสมกับการโคลนนิ่ง ผลงานร่วมของดรเฮนรี่วู เขาเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ปรากฏในแฟรนไชส์ Jurassic Park และ Jurassic World ด้วย โดยเขาเป็นนักพันธุวิศวกรรมผู้มีบทบาทหลักในการสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาจาก DNA ที่สกัดได้จากฟอสซิล ความวุ่นวายเริ่มขึ้นเมื่อเดนนิส เนดรี รับบทโดยเวนไนท์โปรแกรมเมอร์ของระบบสวนสนุก แอบปิดระบบไฟฟ้าเพื่อจะขโมยตัวอ่อนไดโนเสาร์ไปขาย และผลที่ตามมาก็คือ พวกไดโนเสาร์หลุดออกมาเพ่นพ่านทั่วเกาะ กลุ่มผู้รอดชีวิตต้องหาทางเอาชีวิตรอดในโลกที่พวกเขาไม่ควรจะควบคุมตั้งแต่แรก สปิลเบิร์กเคยพูดไว้ว่าแรงบันดาลใจในการสร้าง Jurassic Park มาจาก King Kong เขาบอกว่า King Kong คือมาตรฐานสูงสุดของหนังที่สร้างโลกใหม่ด้วยเทคนิคพิเศษ และเขาต้องการทำ King Kong เวอร์ชั่นยุคใหม่ แม้เขาจะบอกว่า Jurassic Park อาจไม่ถึงขั้นเป็นคลาสสิกแบบ King Kong แต่หนังเรื่องนี้เกิดขึ้นได้เพราะความหลงใหลในโลกไดโนเสาร์ของเขา นอกจากนี้เขายังอ้างถึง Godzilla 1956 ด้วยว่า เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ เขาบอกว่า Godzilla คือหนังไดโนเสาร์ที่ทำให้คุณเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง CGI ที่เปลี่ยนโลกภาพยนตร์ไปตลอดกาล Jurassic Park ถือเป็นจุดเปลี่ยนของวงการหนังเลยครับ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ CGI ถูกนำมาใช้ร่วมกับหุ่น Animatronics อย่างลงตัว ผลลัพธ์คือไดโนเสาร์ที่ดูเหมือนจริงจนคนดูทั่วโลกต้องทึ่ง มันเป็นหนังที่ทำให้โลกของ Visual Effect ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หนังได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวก โดยเฉพาะในด้านเอฟเฟกต์ภาพ ถึงแม้บางคนจะมองว่าการพัฒนาตัวละครมนุษย์อาจจะไม่ลึกเท่าที่ควร แต่โดยรวมหนังทำรายได้ถล่มทลาย ทำเงินทั่วโลกกว่า 914 ล้านดอลลาร์ตอนออกฉายครั้งแรก แซงหน้า E.T. กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดในโลกณขณะนั้น ก่อนจะถูกแซงโดยไททานิกอีก 4 ปีให้หลัง ณ ตอนนี้ Jurassic Park ยังถือเป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของ Universal และของ Spielberg เองด้วย และเมื่อฉบับ 3D ถูกนำกลับมาฉายอีกครั้งในปี 2013 เพื่อฉลองครบรอบ 20 ปี หนังก็ทำรายได้ทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว ในปี 2018 หนังเรื่องนี้ถูกเลือกให้เก็บรักษาใน United States National Film Registry ของหอสมุดรัฐสภาอเมริกัน ในฐานะหนังที่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ควรแก่การอนุรักษ์ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ หรือความงามในทางศิลปะ และผลกระทบต่อวัฒนธรรมป๊อป และในช่วงหลังๆ ก็มีข้อเสนอให้ยก Jurassic Park เป็นมรดกทางธรณีวิทยาที่จับต้องไม่ได้ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองของผู้คนทั้งโลกที่มีต่อไดโนเสาร์ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาไปจนถึงความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ นิยายภาคต่อและการขยายจักรวาล Michael Crichton เขียนนิยายภาคต่อชื่อ The Lost World ในปี 1995 และ Spielberg ก็กลับมากำกับอีกครั้ง ก่อนหนังสือ The Lost World จะวางแผงด้วยซ้ำ ทาง Universal Picture ก็ลุยทำภาคต่อในทันที และเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมปี 1997 กลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างถล่มทลาย แม้เสียงวิจารณ์ตอนออกฉายจะหลากหลาย บางคนชม บางคนเฉย แต่ในช่วงหลังภาคนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในภาคต่อที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ Jurassic Park ด้วยซ้ำ ภาคนี้เล่าถึงเกาะที่2ชื่อไอสลาซอนาเกาะนี้เป็นที่ที่ใช้เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ก่อนจะส่งไปที่ไอสลานูบลา และเรื่องก็เริ่มต้นเมื่อครอบครัวนักท่องเที่ยวบังเอิญเจอกับไดโนเสาร์เข้า จอห์นแฮมมอนด์ผู้ก่อตั้ง Jurassic Park จึงติดต่อเอียนมัลคอมเพื่อให้เขานำทีมเข้าไปเก็บข้อมูล หวังจะเปลี่ยนเกาะนี้ให้กลายเป็นเขตอนุรักษ์ ให้ไดโนเสาร์อยู่อย่างอิสระ มัลคอมตอบรับทันที เพราะแฟนสาวของเขา ซาร่าฮาร์ดิง รับบทโดยจูเลียนแอนมัวร์ นักบรรพชีววิทยาและอยู่ที่เกาะนั้นแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง นั่นคือหลานชายของแฮมมอนด์คือปีเตอร์ลัตโล รับบทโดยอาลิสฮาวเบิร์ตที่เข้ามาควบคุมบริษัทแทน ก็นำทีมล่าไดโนเสาร์ตั้งใจจะเอาสัตว์ยักษ์เหล่านี้กลับไปเปิดสวนสนุกที่ซานดิเอโก สองทีมนี้นักอนุรักษ์กับนักล่าปะทะกันกลางป่า ก่อนจะต้องร่วมมือกันเอาชีวิตรอดจากการล่าของเหล่าไดโนเสาร์ The Lost World ปี 1997 ทำรายได้กลับ 600 ล้านเหรียญ แม้จะไม่แย่ แต่เสียงวิจารณ์เริ่มแกว่ง Rotten Tomato ให้แค่ 52%แต่แฟรนไชส์นี้ไม่หยุด ปี 2001 เราได้ดู Jurassic Park ภาคที่ 3 ที่แม้จะไม่ได้กำกับโดย Steven Spielberg แล้ว แต่เขายังอยู่ในบทบาท Executive Producer คราวนี้ผู้กำกับโจจอห์นสันก็ได้โอกาสขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับเต็มตัวครับ สปิลเบิร์กยังคงนั่งแท่นเป็น Executive Producer เบื้องหลัง โดยเรื่องราวในภาคนี้ไม่ได้อิงจากหนังสือของ Michael Crichton โดยตรง แต่หยิบเอาพล็อตย่อยๆ ที่เคยไม่ได้ใช้ อย่างฉากหนีจากแม่น้ำและฉากโดมเทโรซอร์มาใส่ในเรื่องแทน พล็อตภาคนี้เรียบง่ายแต่ลุ้นระทึก คู่สามีภรรยาเคอร์บี้ รับบทโดยวิลเลียมเอเมสซี่และเทอาเลโอนี หลอกล่ออลันแกรนให้กลับไปที่ไอซ์ลาซอนาอีกครั้งหนึ่ง โดยบอกว่าจะไปดูเกาะจากบนฟ้าแค่นั้นเอง แต่ที่ไหนได้เครื่องบินลงจอดจริงแล้วก็เกิดเรื่องทันที พวกเขาถูกไล่จากล่าโดยสไปโนซอรัส ไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่แข็งแกร่งสุดๆ จนเครื่องบินพังกลางป่า ทีมของแกรนท์ต้องเอาชีวิตรอดพร้อมกับภารกิจตามหาลูกชายของเคอร์บี้ที่หายตัวไปบนเกาะ ภาคนี้แม้จะสั้นที่สุด แต่ก็มีจังหวะแอคชั่นดีๆ หลายซีน เช่นฉากหนีจากโดมเทโรซอร์ หรือฉากล่องแพหลบสไปโนซอรัสที่ดัดแปลงจากต้นฉบับนิยาย เสียงวิจารณ์ในภาคนี้ค่อนข้างหลากหลายครับ บางคนมองว่ามันเน้นแอคชั่นมากไป ตัวละครพัฒนาไม่เยอะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นภาคที่ดูเพลิน ถ้าคุณอยากลุยไดโนเสาร์แบบไม่คิดมาก ภาคนี้ก็แผ่วเต็มที่ทั้งรายได้แค่ 368 ล้าน คะแนน RT อยู่แค่ 49 และ Metacritic หล่นเหลือ 52 กลายเป็นช่วงที่แฟรนไชส์แทบจะสูญพันธุ์ ทั้ง The Lost World และ Jurassic Park ภาคที่ 3 อาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากเท่าภาคแรก แต่จริงๆ แล้วทั้งสองภาคมีส่วนสำคัญในการขยายจักรวาลจูราสสิก แล้วหลังจากนั้นแฟรนไชส์ก็เงียบไปพักใหญ่ จนกระทั่งการกลับมาในยุคใหม่ Jurassic World ยุค Jurassic World ก็เริ่มต้นขึ้นในปี 2015 กับไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่แค่กลับมา แต่ถูกอัปเกรดด้วยพันธุวิศวกรรมทำให้เราได้รู้จักเกาะใหม่ ตัวละครใหม่ และไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ ผู้กำกับหน้าใหม่อย่างคอลิน เทรวโรเข้ามาชุบชีวิตแฟรนไชส์นี้ให้กลับมาบูมอีกครั้งครับ นำโดยโอเวนเกรดี้กับแคลร์ไดอริงซึ่งสองคนนี้กลายเป็นหัวใจของไตรภาคใหม่แบบเต็มตัว โอเว่นคือผู้ฝึกแรปเตอร์และมีคู่หูคู่ใจอย่างบลู ส่วนแคลร์คือผู้จัดการสวนที่ต้องเปลี่ยนมาเป็นนักต่อสู้ ความสัมพันธ์ของทั้งสอง สะท้อนว่าโลกใหม่ต้องการผู้นำแบบใหม่ ไม่ใช่แค่รู้วิทยาศาสตร์ แต่ต้องรอดด้วย ภาคนี้ยังมีดรเฮนรี่หวูจากภาคแรกจนถึงโดมิเนียน Jurassic World กลายเป็นภาคที่พลิกกระแส รายได้ทั่วโลกพุ่งไป 1.67 ล้านเหรียญ กลายเป็นท็อป 10 รายได้ตลอดกาลณขณะนั้น เสียงคนดูก็ชอบ Cinema Score ได้ A แต่นักวิจารณ์ให้แค่ 72%แต่ก็ถือว่าเป็นภาคที่เรียกทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่ได้ครบ ผลลัพธ์คือ Jurassic Park ภาคแรกทำรายได้ 1.67 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีภาคต่อ Fallen Kingdom ในปี 2018 เป็นภาคที่หลายคนรักเกลียดในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าเรามองลึกๆ มันคือบทนำของยุคใหม่ที่ไดโนเสาร์อยู่บนแผ่นดินใหญ่ มีการขโมยพันธุกรรม ขายในตลาดมืด และแม้แต่กระทั่งการโคลนมนุษย์ด้วย ภาคนี้รายได้ 1,300 ล้านทั่วโลก แต่เสียงวิจารณ์ตกลงมาเหลือ 47% Metacritic อยู่ 51 คือคนดูทั่วไปยังสนุกได้ A บวก แต่นักวิจารณ์เริ่มเหนื่อยกับโครงเรื่องที่บิดเบือน และในภาค Dominion ในปี 2022 พอถึงภาคนี้โลกก็เปลี่ยนไปจริง ๆ ภาคนี้รวมตัวนักแสดงจากภาคแรกอลันแกรนต์ เอลลี่แซดเลอร์ และเอียนมัลคอม แล้วให้คำตอบว่าถ้าเราต้องอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์จริง ๆ เราจะทำยังไง คราวนี้หนักเลย เพราะ Rotten Tomato ให้เหลือแค่ 29%ต่ำสุดในแฟรนไชส์ Metacritic เหลือ 38
แต่ Cinema Score ยังพอประคอง A เหมือนคนดูทั่วไปยังโอเคกับการปิดฉาก 3 ภาค แต่สำหรับนักวิจารณ์แล้ว มันควรจะเป็นจุดจบ ไม่ใช่แค่จบ ทั้งหมดรวมกัน แค่ไตรภาค Jurassic World ก็ทำเงินเกิน 3.9 พันล้านดอลลาร์ไปแล้ว Jurassic World Rebirth 2025 บทใหม่ของแฟรนไชส์หลายคนคิดว่า Dominion คือจุดจบ แต่ไม่ใช่เลยครับ ปี 2025 แฟรนไชส์จะกลับมาในชื่อ Jurassic World Rebirth กำกับโดย Gareth Edwards และนำแสดงโดย Scarlett Johansson Mahershala Ali และโจนาธานเบลลี่ หนังจะเล่าเรื่อง 5 ปีหลังจาก Dominion ในโลกที่เทคโนโลยีสร้างไดโนเสาร์ไม่ได้อยู่แค่ในมือ InGen หรือ Biosyn อีกต่อไป มันกระจายสู่มือทุกคน โลกเราอาจไม่ได้มีแค่สัตว์สูญพันธุ์ แต่มีภัยคุกคามระดับ DNA ที่ควบคุมไม่ได้อีกแล้ว ภาคนี้ทุนสร้างอยู่ที่ 180 ล้านเหรียญ และจากกระแส hype และการคัดเลือกนักแสดงระดับแม่เหล็ก อย่างสกาเลตโจฮันสัน มาเฮอร์ชาลาอาลี และโจนาธานเบลลี่ น่าจะกลับมาเปิดจักรวาลให้สดใหม่ได้อีกครั้ง แถมยังได้อเล็กซานเดอร์ ดิสแพลตมากำกับดนตรีแทนจีอาคิโน คือใส่ดีกรีออสการ์มาเต็มที่ ขยายจักรวาลนอกจอจากเกมสู่แอนิเมชัน แฟรนไชส์นี้ไม่ได้มีแค่หนังนะครับ ตั้งแต่ยุค 90 ก็มีวิดีโอเกมการ์ตูนหนังสือการ์ตูนออกมาเต็มไปหมด ล่าสุดก็มีแอนิเมชันจาก Netflix อย่าง Jurassic World Camp Cretaceous นะครับ 2020-2022 แล้วก็ Chaos Theory ที่เพิ่งฉายปี 2024 ไม่พอครับ Lego Jurassic World ยังมีซีรีส์ของตัวเองด้วยนะ เอาใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ยังติดไดโนเสาร์อยู่เหมือนกัน โลกของของเล่น หนังสือการ์ตูน เกมและของสะสม ที่แค่เห็นก็หัวใจเต้นแรง เพราะ Jurassic Park ไม่ได้เป็นแค่หนังครับ แต่มันคือจักรวาลของประสบการณ์ที่ขยายออกมาทุกทิศทาง เริ่มต้นจากปี 1993 ใช่ไหมครับ ปีที่ Jurassic Park ภาคแรกเข้าฉาย บริษัท Kenner ก็จัดเต็มเลย ผลิตลายของเล่นทั้ง action figure และไดโนเสาร์ พร้อมสโลแกนที่แสบและเท่สุดๆ ที่ว่า "If it's not Jurassic Park, it's extinct" แถมแจ็คฮอร์เนอร์นักบรรพชีวินวิทยาตัวจริงที่ให้คำปรึกษาเรื่องไดโนเสาร์ในหนัง ยังมาช่วยดูให้ด้วยนะครับ ปี 1997 Kenner กลับมาอีกครั้งกับของเล่น The Lost World และปีต่อมาก็เปิดตัวของเล่น Chaos Effect ไดโนเสาร์ลูกผสม DNA บ้าๆบอๆที่เท่มากสำหรับยุคนั้น จากนั้น Hasbro เข้ามาในยุค Jurassic Park 3 ปี 1991 มีทั้งลายปกติและเวอร์ชั่นสำหรับเด็กที่ชื่อว่า Jurassic Park Junior เมื่อ Jurassic World กลับมาในปี 2015 Hasbro ก็รับหน้าที่ผลิตของเล่นอีกครั้ง แต่ก็มีดราม่าเล็กๆ เพราะบนกล่องดันเขียนว่าไดโนเสาร์เป็นเพศชาย ทั้งที่ในหนังบอกว่าพวกมันเป็นเพศเมีย จนสุดท้าย Hasbro ก็ปรับข้อมูลให้ถูกต้องในภายหลัง Mattel เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่ และขอบอกเลยว่าคือยุคทองของของเล่นไดโนเสาร์ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังเล่นกับแอปมือถือได้ด้วย ของเล่นหลายตัวมีโค้ดลับที่สแกนแล้วขึ้นข้อมูลไดโนเสาร์ในแอป Jurassic World Facts คือเล่นแล้วได้ความรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่สนุกเฉยๆ Mattel ยังเปิดตัวลายที่แฟนรุ่นใหญ่ต้องสะสมให้ได้ เช่น Amber Collection Figure Posable คุณภาพสูง Hammond Collection โฟกัสที่ตัวละครและไดโนเสาร์จากไตรภาคแรก รวมถึง Jurassic World Legacy Collection ที่เอาความคลาสสิกกลับมาอีกครั้ง ต่อมาเป็นบอร์ดเกม เมื่อไดโนเสาร์กลายเป็นเกมบนโต๊ะ ไม่ใช่ทุกคนจะชอบของเล่นแอคชั่นครับ บางคนชอบวางแผนบนโต๊ะ ยุคแรกมีบอร์ดเกมจาก Milton Bradley และ Hasbro สำหรับภาค 1 ถึง 3 ต่อมา Jurassic Park Danger จาก Ravensburger ในปี 2018 ก็น่าสนใจมากนะครับ เพราะเป็นเกมแนวเอาตัวรอด คนเล่นเป็นมนุษย์และไดโนเสาร์ต้องหาทางชนะกันแบบดุเดือด ปี 2022 มีเกม Jurassic World The Legacy of Isla Nublar จาก Funko Studio เป็นเกมแนว Legacy ที่เล่นแล้วเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามการตัดสินใจของผู้เล่น เหมาะกับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากสัมผัสโลกจูราสสิกในแบบไม่เหมือนใคร ต่อมาการการ์ตูนเมื่อเนื้อเรื่องในหนังขยายกลายเป็นจักรวาลกระดาษ Topps Comics เคยตีพิมพ์การ์ตูน Jurassic Park และภาคต่อ The Lost World ตั้งแต่ปี 1993 ถึง 1997 มีทั้งการ์ตูนดัดแปลงจากหนังและเรื่องราวขยายจักรวาล เช่น Return to Jurassic Park หรือซีรีส์ Raptor ที่พูดถึงฝูง Raptor ที่ยังหลงเหลืออยู่ จากนั้น IDW ก็รับช่วงต่อในปี 2010 มีทั้ง Redemption The Devil in the Desert และ Dangerous Games รวมถึงการพิมพ์ซ้ำของการ์ตูนยุค Topps ให้แฟนรุ่นใหม่ได้สัมผัส ต่อมาวิดีโอเกม สร้างสวนเองหรือหนีตายก็ได้เหมือนกัน ตั้งแต่ยุค NES Sega จนถึง VR เกมของ Jurassic Park มีทาบทุกแนวครับ Jurassic Park Operation Genesis 2003 เกมจำลองการสร้างสวนไดโนเสาร์แบบคลาสสิก Jurassic World Evolution 1 และ 2 บริหารสวนด้วยกราฟิกทันสมัยและเสียงพากย์จากนักแสดงจริง Jurassic Park The Game 2011 จาก Telltale เกมเนื้อเรื่องที่ต่อจากภาคแรก Jurassic World Aftermath 2020 เกม VR ที่ให้คุณหนีจากแรปเตอร์แบบสมจริง และล่าสุดครับ Jurassic Park Survival ถูกประกาศในปี 2023 เล่าเรื่องของนักวิทยาศาสตร์อินเจน ที่ติดอยู่บนอิสลานูวา วันถัดจากหนังภาคแรก เป็นเกมแนวแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 1 เรียกว่าทำให้ความดันของแฟนยุค 90 กลายเป็นจริงเลยครับ แฟรนไชส์จูราสสิกไม่ได้อยู่แค่ในจอหรือกล่องของเล่นนะครับ แต่ยังอยู่ในสวนสนุก พิพิธภัณฑ์และแม้กระทั่งในประเทศไทย ย้อนกลับไปปี 1996 ที่ Universal Studio Hollywood แฟนจูราสสิกได้ตะลึงกันครั้งแรกกับ Jurassic Park The Ride เครื่องเล่นแบบล่องน้ำสุดคลาสสิกที่พาเราเข้าไปกลางเกาะอิสลานูบลา ต่อมา Universal Japan ก็เอาเครื่องเล่นนี้ไปต่อยอด และฝั่ง Islands of Adventure ที่อเมริกา ก็สร้างทั้งโซน Jurassic Park Land เต็มรูปแบบ และในปี 2019 เครื่องเล่นเดิมในฮอลลีวูดถูกอัปเกรดกลายเป็น Jurassic World The Ride เพิ่มเทคโนโลยี AR หน้าจอขนาดใหญ่ และฉากที่มี Indominus Rex โผล่มาตัวเป็นๆ ใครเคยไปมาแล้วแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ ผมอิจฉามาก ปี 2019 เปิดตัว Jurassic World Live โชว์สดที่มีทั้งนักแสดงจริง Special Effect และไดโนเสาร์ Animatronic ผสมผสานระหว่างการแสดงละครเวที แอคชั่นระดับภาพยนตร์ เหมาะกับทั้งครอบครัวและแฟน ๆ ที่อยากเห็นแรปเตอร์วิ่งบนเวทีจริง ๆ ณ ปี 2000 แฟรนไชส์จูราสสิกทำเงินไปแล้วกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ และในปี 2022 รายได้รวมของหนังทั้งชุดทะลุ 6,000 ล้านดอลลาร์ทั่วโลก นี่คือหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาล ไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ แต่คือความทรงจำ และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวเกือบ 3 ทศวรรษของแฟรนไชส์ Jurassic Park ที่เริ่มจากจินตนาการของ Michael Crichton จนกลายเป็นภาพยนตร์ไซไฟที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการหนังไปตลอดกาล จากสวนสนุกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ที่ควบคุมไม่ได้ ไปจนถึงโลกยุคใหม่ที่คนต้องอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตโบราณ Jurassic Park ไม่ได้เป็นแค่หนังบล็อกบัสเตอร์ธรรมดา แต่มันคือบทสนทนาระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติว่า สุดท้ายแล้วเราควรสร้างหรือแค่เรียนรู้จากอดีต แล้วตลอดทางที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นทั้งตัวละครที่กลายเป็นไอคอน ทั้งอลันแกรนต์ เอลลี่เซตเลอร์ เอียนมัลคอม จนถึงรุ่นใหม่อย่างโอเวนแกรดี้ แคลร์เดริง และแน่นอนก็คือเจ้าบลู
จากภาคต้นฉบับที่ใช้ Practical Effect ผสม CGI ที่ปฏิวัติวงการ ไปจนถึงของเล่นเกมซีรีส์ไปถึงเครื่องเล่นสวนสนุกระดับโลก Jurassic Park คือแฟรนไชส์ที่มีชีวิตไม่แพ้ไดโนเสาร์ในเรื่องเลยครับ และตอนนี้กับ Jurassic World Rebirth ที่กำลังจะมาถึง ก็เหมือนเป็นบทใหม่ของตำนานที่กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ